ค่ะคุณยายคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพามาพบคุณยายนะคะซึ่งกำลังทำอะไรอยู่คะ
อันนี้เขาเรียกว่า อันนี้มันเรียกจะทำม้าก้านกล้วย
มาก้านกล้วยเอ๊ะฟังแล้วดูแปลกเนาะอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างคะคุณยายคะก่อนที่จะลงมือทำเด็กๆต้องรู้จักอะไรคะ
โอ้ยก้านกล้วย
คือก้านกล้วยใช่ไหมคะ
ก้านกล้วย
ก้านกล้วยที่เราริดใบออกเรียบร้อยก็จะกลายเป็นแบบนี้ค่ะเห็นไหมลูกยาวๆแบบนี้เลยเห็นไหมเหลือแต่หางตรงนี้
เอาเหลือไว้หางทำหางมันเป็น
เหลือแต่หางตรงนี้ค่ะนี่เหลือแต่หางตรงนี้ไว้
นิดๆก็ได้
นะคะพอเหลือแต่หางแล้วทำไงต่อคะอุปกรณ์ต่อมาก็คือมีดใช่ไหมคะ
เราก็มา เอามีดมา
มีดตรงนี้นะคะเอามาทำอะไรคะ
เอามีดคมๆมา
อ๋อมาคมๆนะคะเอามาเฉือน
เฉือน มาเฉือนมันเพื่อที่จะให้ทำเป็นหัวมันนะหัวม้าเนี่ยเฉือนเดี๋ยวนี้
ค่ะ ลองดู อ๋อเฉือนด้านบนเนาะค่ะ
ปึ๊บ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 เฉือนลงมา
ระวังมือด้วยนะคะท่านผู้ปกครองต้องระวังด้วยนะคะให้เด็กดูได้นะคะแต่ว่าอย่าให้เด็กทำนะคะ
มันจะต้องให้มัน เป็นหูมันนะ หูม้าเนี่ยจึ๊บ
ก็จะกลายเป็นหูเห็นไหมคะ
ขึ้นมา มันเป็นหูม้าอันนี้มันกรอบมากมัน
เย้เป็นหูสองอันด้วยน่ารักมากเลย
ต้องให้มันเหี่ยวๆมันถึงจะทำได้เลย
โอ้มันถึงจะทำได้ใช่ไหมคะ
มันถึงไม่กรอบอย่างนี้อันนี้ก้านกล้วยมันกรอบมาก
โอเค ก็กลายเป็นหัวม้าใช่ไหมคะและเด็กๆก็ใช้สีน้ำนะคะระบายเป็นตาม้าก็ได้นะคะ
หัวม้า แล้วก็เอา ทีนี้ก็เสียบนี่
คราวนี้เราจะทำยังไงถึงจะให้มันเหมือนม้ามากที่สุดคะ
ไม้ลูกชิ้น ที่มันมีปลายแหลมๆ
อ๋อ ไม้ลูกชิ้นนะคะเด็กๆเคยกินลูกชิ้นไหมหรือว่าตะเกียบก็ได้ใช่ไหมคะคุณยายคะ ตะเกียบ
ตะเกียบมันก็ได้แต่ว่ามัน ต้องมาทำ แหลมๆอีกเพื่อที่จะเสียบ
ทำแรงๆอีกเพื่อที่จะเสียบ ค่ะ ลองดูนะคะ ได้แล้วนะคะอันนี้เป็นกิจกรรมเล็กๆนะคะ ในการอยู่บ้านสวนหรือว่าใครมีต้นกล้วยที่อยู่ข้างบ้านนะคะก็เอามาทำ นะคะเป็นของเล่นประดิษฐ์ของเล่นในงานศิลปะ ครั้งที่7นะคะของคุณครูทนุภา สายทิพย์ นะคะแล้วเด็กๆก็เสียบแบบนี้ค่ะ
เสียบ
เสียบแบบนี้นะคะดูนะคะดูวิธีการเสียบค่ะ
เนี่ย
เสียบจึ๊บลงไปนะคะ
มันต้องมี แหลมๆต้องปลายแหลมเลย
แล้วก็ต้องหั่นแหลมๆด้วยนะคะต้องเตรียมไม้แบบนี้นะคะ ดูกันสดๆเลยนะคะจะได้ไปทำกันได้เลยนะคะ จะไม่ต้องมีคำถามเนาะค่ะ
เสียบตรงนี้
มารบกวนคุณยายนะคะเนี่ยนะคุณยายกำลังปลูกผักนะคะเห็นแปลงผักคุณยายไหมเนี่ยสวยมากเลยคุณครูทานประจำเลยนะคะผักปลูกเองด้วยนะคะ
นี่ กินแล้วเนี่ย
โอเคนะคะได้แล้วใช่ไหมคะได้แล้วช่วยคุณยายจับนิดนึงนะคะก็เด็กๆก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่จับแบบนี้นะคะ
แล้วก็เอาไม้มาเสียบตรงนี้
จับไว้
ต้องเอาไม้มาเสียบตรงนี้อีกผูกเพื่อที่จะผูก
นะคะ เสร็จแล้วนะคะแบบนี้นะคะผูกตรงนี้เลยค่ะคุณยายคะผูกตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ ไหมคะ โยงขึ้นไปแบบนี้นะคะ อ้าวคุณครูลืมหันคลิปมาให้ดู ผูกเลยค่ะ เป็นหัวเป็นนี้เลยค่ะ ทำไมถึงผูกเพราะว่าเราจะใช้สะพายไหล่ไงคะเด็กๆเล่นนะคะ เป็นของเล่นนะคะ เห็นไหมว่าเราไม่ต้องจำเป็นต้องเอาตังไปซื้อนะคะของเล่นเราทำเองก็ได้นะคะนี่แหละคือนะคะ
อันนี้ก็ผูก
ผลของการเรียนศิลปะ จะทำได้เองนะคะแล้วก็มีความสุขในการเล่นด้วยนะคะ
เวลาคล่องตัวออก ข้ามไปเลย
เสร็จแล้ว
อันนี้ก็สะพาย
แล้วก็สะพายไหล่นะคะพอสะพายไหล่เสร็จนะคะผูกตรงนี้เลยใช่ไหมคะคุณยายผูกเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเด็กๆจะพับสะพายเองค่ะนะคะอ้าวคุณครูจะช่วยยกนะคะ
ก็ผูกตรงนี้ ต้องให้เชือกมันยาว
แบบนี้นะคะเหมือนม้าเลยเย่ เหมือนม้าเลยนะคะเย่เห็นไหมคะนี่ คุณยายจะช่วยผูกนี่เด็กๆก็ใช้สะพายนะคะแล้วก็วิ่งเล่นนะคะตามบ้านหรือออกกำลังกายได้เลยนะคะได้สุขภาพที่ดีนะคะ
ตะเลงตะเลงตะเลง
เตรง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 เย้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบพระคุณคุณยายค่ะบ๊ายบายเด็กๆด้วยค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ